สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ถือว่าเป็นซิงเกิลที่ลงตัวมากๆค่ะสำหรับบ่ยาก ซิงเกิลล่าสุดของหนุ่มจาสิงห์ชัยที่ featuring กับนางเอกหมอลำสาวยูกิ เพ็ญผกาครั้งแรก งานนี้เราไปฟังหนุ่มจาพูดถึงซิงเกิลนี้กันค่ะ
พูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมก็ขอฝากเพลงบ่ยากเด้อครับเด้อนะครับผมทางช่อง YouTube ไทดอลมิวสิค ครับเป็นเพลงเกี่ยวกับอ่าผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเติบโตมาด้วยกัน เราก็โตมาด้วยกันเราเราคิดว่าเนี่ยเขาชอบเราเหมือนที่เราชอบเขา แต่จริงๆแล้ว เขาบ่ได้อิหยังกับเราเลย เขาไปเจอคนที่ดีกว่าบ่ว่าเหมือนโกหกตัวเองว่าอยู่ได้ แต่จริงๆแล้วร้องไห้จะเป็นจะตายอะไรประมาณนี้ครับเป็นเพลงคู่เพลงแรกแล้วก็เป็นการ featuring กับน้องยูกิ ครั้งแรกแล้วก็ผมเป็นแฟนคลับของน้องยูกิอยู่แล้วนะครับดีใจหลายๆครับที่ได้มาร่วมงานกับน้องยูกิครับวันแรกที่ได้เจอน้องคือวันที่ไปอัดเพลงครับรู้สึก ตื่นเต้นครับผมน้องอายุสิบห้าปี แต่ว่าร้องเพลงเพราะมากครับผมแล้วก็นิสัยดีครับผมน้องน่ารักครับผมร้องยากไหมร้องยากครับการใส่เสียง เสียงสูงนะครับผมแล้วก็ มันเป็นดนตรีที่แบบว่าอาจารย์เราเฮ็ดขึ้นมาใหม่มันแปลกกับอ่า ไกด์เก่ามันก็ต้องมาเปลี่ยน ซึ่งเป็นเวลาแป๊บเดียวที่แบบเหมือนวันนี้ฟังปุ๊บพรุ่งนี้อัดเลยประมาณนี้ครับผมใช้เวลาอัดประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับวอร์มหนึ่งชั่วโมงหนึ่งผมรู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจแบบ มันเป็นเพลงเพลงแรกของค่าย ไทดอลมิวสิค เป็นซิงเกิลแรกด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่ featuring เพลงแรก ดีใจที่น้องยูกิ เพ็ญผกาได้มาร่วมงานครับ เอ็ม วี เพลงนี้เล่นเองด้วยครับใช่ครับร้องไห้กระจายเลยคือมันเป็น วันนั้นคือ ได้รับโทรศัพท์ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงพอดีครับอ่าคุณคุณปู่เพิ่นเสีย ก็เลย ดึงอารมณ์จากตรงนั้น ออกมาใส่ครับ feel ในเพลงนั้นพอดีครับคือ ไม่ได้คาดหวังครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เคยคาดหวังมากๆแล้วผิดหวังแล้วเรารู้สึกว่าเรา fail เราไม่อยากจะทำต่อ ผมรู้สึกว่า เราเฮ็ดให้มันออกมาให้มันดีที่สุดแล้ว เฮ็ดด้วยใจเฮ็ดด้วยความตั้งใจบ่ว่ามันจะเป็นจั่งใด ผลออกมามันจะเป็นจั่งใดขอแค่เราตั้งใจเฮ็ดออกมาให้มันดี ผมคิดว่า มันคือสิ่งที่ดีสำหรับผมนะครับแฟนๆกระแสตอบรับดีมากๆครับผมขอบคุณหลายๆครับตอนนี้ก็ห้าแสนวิวแล้วนะครับผมจั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับผมฝากเพลงนี้ให้ไปถึงหนึ่งล้านให้ไปถึงสิบล้านให้ไปถึงร้อยล้าน ถึงได้น้อยได้มากแค่ไหนจั่งใดก็ขอบใจขอบคุณพ่อพี่น้องชาวไทยครับที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาฟัง ขอบคุณครับผมขอฝากเพลงบ่ยากนำนะครับฝากเพลงบ่ยากทางช่อง ไทดอลมิวสิค ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ
บ่
ไปค่ะ FC ทั้งหลายไปช่วยกันปั่นวิวซิงเกิลนี้กันให้ทะลุล้านไวๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย